ขออนุญาตจะอยู่ในแวดวงของทีวีนะครับ
ครับ
1 มิถุนายน 2558 ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ ก็จะครบรอบ 15 ปีนะครับสำหรับ Nation TV ย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2543 ครับ เราก็มีการจัดการแถลงข่าววันนี้ขึ้น มีการพูดถึงการเข้าสู่พอครบ 15 ปี ย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ 16 เนี่ยก็คือเข้าสู่วัยรุ่น เริ่มที่จะมีความสนุกสนาน เริ่มที่จะ เป็นวัยรุ่นเพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้ก็มีการเปิดตัวรายการใหม่ๆ
อ่า
ที่แสดงวาไรตี้เยอะมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ มีตั้งแต่รายการครับ The People ครับรู้หน้าไม่รู้ใคร quiz show แนว Entertainment ครับที่แน่นด้วยสาระดูสนุก แล้วก็ลุ้นระทึก ทุ่มทุนสร้างสตูดิโอสุดอลังการฉากเทคนิคมากกว่า 40 ล้านบาท ประเดิมออกอากาศครับ วันอาทิตย์ที่ 7 มิถุนายนนี้ครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีรายการต่างๆนะครับตั้งแต่ The Hacker นะครับมีรายการครัว Easy โดยเชฟ GO นะครับมีรายการนักสะกดจิตบำบัดที่สะกดจิตคุณกนก
อาจารย์แซม
ทำให้กล้าขึ้นอาจารย์แซมถูกต้องเลยอาจารย์แซม
อืม
ให้คุณกนกกล้าขึ้นเครื่องบินได้นะครับแล้วก็มีโอ้อีกหลากหลายเดี๋ยวลองไปฟังเสียงนะครับตั้งแต่ CEO ของเราคุณอดิศักดิ์แล้วก็ผู้จัดรายการต่างๆครับ
เราได้จ้างบริษัท Video Research ในการวิจัยในช่วง2-3 เดือนที่ผ่านมา research หมดเลยพฤติกรรมของคนดูของเราเปรียบเทียบกับช่องอื่นจุดอ่อนจุดแข็งของเราเนี่ย เราพบว่าคนดูของช่องเนชั่นมีความหลากหลาย จริงๆมีความหลากหลาย ถึงแม้จะช่วงอายุบอกว่าอายุเยอะหน่อยแต่ว่าเริ่มมีอายุน้อยลงนะครับแล้วก็ถึงแม้อายุคนดูของเราอาจจะ35ขึ้นเป็นส่วนใหญ่หรือ30ขึ้นเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากสถานีเรา15ปีแล้วอ่ะคนดูมันก็มีอายุเพิ่มขึ้นแต่ คนดูของช่องเนชั่นเนี่ยเป็นคนดูประเภท ที่ไม่ตกยุคเลยเป็นพวก digilife คือทันสมัยตลอดทันเทคโนโลยี นั้นเราก็ต้องการคนกลุ่มใหม่ๆอย่างเช่นรายการ The People เนี่ยเราต้องการคนทั้งครอบครัวไม่ใช่ต้องการแค่เฉพาะพ่อกับแม่ต้องการคนทั้งครอบครัวเด็ก วัยรุ่น ขึ้นมาด้วยฮะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ารายการนี้นอกจากที่เขาจะ ได้ความบันเทิงแล้วเนี่ยเขายังได้ความรู้ด้วย แล้วก็เรื่องการทำงานด้านแฮกเกอร์เนี่ยมันล่อแหลมนะ มันล่อแหลมก็พูดเยอะเดี๋ยวไปติดคุกอะไรเปล่า พูดน้อยก็ไม่เห็นภาพไม่รู้เรื่องแต่เราสามารถจะ blend แล้วก็ balance ตรงนี้ขึ้นมาได้ทำให้รายการเราเนี่ยเป็นที่ ไงชื่นชมแต่ผมมีเพื่อนอยู่ในต่างประเทศหลายคนนะ คนไทยในประเทศเขาก็บอกเขาไม่เคยเจอรายการแบบนี้ แล้วเขาเป็นแฟนคลับเลยบางคนก็กำลังศึกษาอยู่กำลังเรียนอยู่ เขาบอกไอ้คอนเทนต์รายการนี้มันมีประโยชน์กับเขามาก ก็มีแต่ feedback ที่มันเป็นบวกอะนะมีลบบ้างนิดหน่อยว่าอยากจะให้ทำนู่นเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ เล็กๆน้อยๆนะแต่ว่า feedback ส่วนใหญ่ 95% ขึ้นไปเนี่ย เขา happy กับสิ่งที่เราทำเราก็มีกำลังใจแล้วก็อยากจะทำให้คนเนี่ยได้ตื่นตัว กับการใช้พวก mobile social ทุกวันนี้
จากนี้ไปก็คือจะเป็นรายการของคนรุ่นใหม่ ซึ่งผมคิดว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะเข้ามาพึงชิงพื้นที่ในช่วงที่คนเรากำลังเนี่ยมีปัญหากับสุขภาพจริง ๆ คนรุ่นใหม่มาพร้อมกับการกินที่แย่มาก ผมเนี่ยคือเป็นคนรุ่นกึ่งๆ เก่าๆ ใหม่ๆผมก็จะเห็นว่าเรากินแบบธรรมชาติ เราจะใช้อะไรแบบง่ายๆ แต่ว่าคนรุ่นใหม่มาเนี่ยเข้าร้านฟาสต์ฟู้ด แล้วก็กินของทอด ไม่ได้สนใจว่าตัวเองเนี่ยจะมีสุขภาพดียังไง ซึ่งตรงเนี้ยผมก็บอกว่าเขาจะต้องไปจ่ายราคาแพงมากในระยะยาว ผมถึงบอกว่ารายการเราเนี่ยเนื้อแท้ของเราเนี่ยมันซ่อนปรัชญาของการกินดีอยู่ดีเอาไว้ โดยที่เราคิดว่าผ่านถ่ายทอดผ่านช่องเนชั่นเนี่ยซึ่งเป็นคนที่คนเขามีความรู้
ผมคิดว่าเนชั่นเองก็ควรจะมีความหลากหลายของรายการมีวาไรตี้นะครับคือเนชั่นเองเราเนี่ยเราความเป็นข่าวเนี่ยเราชัดเจนมากนะครับการ plus เพิ่มความหลากหลายวาไรตี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้คนดูทางบ้านเนี่ย เปิดช่อง 22 แช่ไว้เนี่ยแล้วมีความหลากหลายคือทั้งวันเนี่ยดูนู่นดูนี่ดูนั่นเนี่ยมีเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพความงามต่างๆเนี่ยทำให้ช่องเนชั่นของเราเนี่ยมีความหลากหลายครบครันมากขึ้น สะกดจิตให้คนไทยมีความสุขมากขึ้นทั้งชาติครับ
แล้วตกลงนี่อาจารย์จะไม่เปิดเผยหน้าใช่ไหมครับ
เนี่ยครับต้องติดตามในรายการอาจารย์แซมสะกดจิตทุกวันอังคารเวลาบ่ายโมงที่ช่องเนชั่นนะครับ
ก็ 15 ปีฮะ15 ปีก็เป็น 15 ปีที่เข้มแข็งฮะ เนชั่นก็โตขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่า โตขึ้นแบบมีพลังนะครับ มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ และยิ่ง ดิจิตอลทีวีเนี่ย มีคนมี access เข้าสู่ทีวีมากขึ้นเนี่ยผมว่า เนชั่นจะเป็นทางเลือกหนึ่งของสังคมไทยเลย ผมมั่นใจงั้นนะ
แล้วพอเข้าสู่ช่วงวันเกิดของเนชั่นก็คือตั้งแต่ 1 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะมีผังรายการที่เปลี่ยน ยกตัวอย่างเช่นตั้งแต่ช่วงจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยช่วง9โมงครึ่งถึง 11โมงครับ ก็จะมีรายการเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ที่ชื่อว่าคู่ชิงคู่แชมป์ทุก 3 ธุรกิจคือการแข่งขัน ก็จะเป็นเศรษฐกิจวาไรตี้นะครับ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านแวดวงธุรกิจ แล้วก็พิธีกรหลักของทีมข่าวเศรษฐกิจดำเนินรายการ ส่วนช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็จะมีรายการสด 5 วัน 5 รายการ
อืม
ตั้งแต่รายการฉลาดซื้อก็จะมีมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยมาช่วยแล้วก็มาดูว่าซื้อของแบบไหนเหมาะสมไม่เหมาะสม
อันนี้คือวันจันทร์
ใช่ช่วงในวันจันทร์วันอังคารครับ
วันจันทร์
รายการอาจารย์แซมสะกดจิต มาพูดถึงสะกดจิตเลย
นี่ ช่วงบ่ายๆนะฮะ
ช่วงบ่ายๆครับ
บ่ายโมง
วันพุธรายการดีรายการสบายดี 24 ชั่วโมงพฤหัสบดีรายการสวยหล่อเพอร์เฟกสบายดี 24 ชั่วโมงเกี่ยวกับอาหารการกินสุขภาพ สวยหล่อเพอร์เฟกเนี่ยเกี่ยวกับการปรับลุคปรับภาพลักษณ์การแต่งตัวแต่งกาย แล้วก็วันศุกร์รายการทนายอาสา พูดถึงที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายนะครับ ส่วนช่วงบ่าย3ถึงบ่าย4ครับก็จะมีการขยายเวลารายการชุมชนคนชอบช่วยเป็น 1 ชั่วโมง แล้วก็ช่วง 4 โมงถึง 5 โมงเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ The People ออกอากาศซ้ำทุกวันจันทร์ มีรายการ Good Life ชีวิตดีมีว้าว ทุกวันอังคารนะครับ มีรายการ Super Lux สุดหรูสุดอลังการ ทุกวันพุธ มีรายการ Happening เรื่องจริงช็อกโลกทุกวันพฤหัสบดี แล้วก็รายการเปิดปมโลกนะครับ <coughs> ทุกวันศุกร์เป็นสารคดีเชิงข่าวจากทั่วโลก ส่วนกลุ่มรายการวันเสาร์อาทิตย์ครับเราเกือบจะเปลี่ยนพลิกโฉมหน้าใหม่หมดเลยนะครับมีแฮกเกอร์นะครับที่เมื่อกี้มีอาจารย์ปริญญาหอมอเนกเนี่ยพูดถึงการรู้เท่าทันภัยไอทีทุกวันเสาร์3โมงถึง4โมงเย็นครับแล้วก็ต่อจากนี้ก็จะมีรายการล้ำหน้าโชว์เกี่ยวกับไอทีนะครับมีรายการคนรักบ้านนะครับรายการอยู่สบายรายการสารคดีแล้วก็รายการบ้านไม่บานกับอาจารย์เชี่ยวด้วยส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ยังพรั่งพร้อมครับรายการฮอตฮิตมีการขยายเวลานะครับหลายรายการเลย แล้วก็รายการที่ยังมีอยู่แล้วก็ได้รับความนิยมก็ยังไม่หายไปไหนตั้งแต่ลายกนกนะครับกฤษณะลงลูกพรีเมียม รายการเซเลบทีวีนะครับรายการครัวอีซี่โดยเชฟมาการองนะครับก็คือเชฟจีโอคนเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็รายการไทม์ไลน์สุทธิชัยหยุ่นแล้วก็รายการน้องใหม่อย่างเช่นคุยกับหมออัจจิมานะครับ
โอ้โหหลากหลายเนอะ
หลากหลายครับ
ใช่ฮะ
หลากหลายมากนะฮะ
หลากหลายมากนะฮะ
นี่ฮะก็ขึ้นปีที่ 16 รายการที่เราไม่เคยมีมาก่อนก็มีนะฮะอย่างรายการ
ครับ
Quiz Show ใช่ไหม The People รู้หน้าไม่รู้ใครนะครับก็วันอาทิตย์
ครับ ครับ
นะเวลา 2 ทุ่ม
ครับ
นะครับแล้วก็ ครัวอีซี่นะฮะหรือว่ารายการอย่างคุยกับหมอเนี่ยนะฮะ ก็จะมีหลายรายการหรือว่ารายการแฮกเกอร์เนี่ยก็น่าสนใจมาก
ครับ โอ้แฮกเกอร์น่าสนใจมาก
ใช่ฮะ
โอ้โหเติมเข้ามานะฮะก็สมบูรณ์มากนะฮะ
ครับ ครับ
ใช่เราจะหลากหลายมากขึ้นคือแต่ก่อนภาพลักษณ์ของเราอาจจะแบบโอ้โหข่าวข่าวข่าว24 ชั่วโมง
ครับ
ครับ
นะแต่ตอนนี้ข่าวเราก็ยังให้ความสำคัญแต่ก็จะมีรายการเชิงความรู้แบบนี้
ครับ
เข้ามาอีกเยอะแยะมากมายนะ
ใช่ครับคือสิ่งที่เราไปค้นพบมาเนี่ยก็คือช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนดูหลักเราเนี่ยหนีไปเที่ยวกันหมดเลยไม่ค่อยเปิดดูช่องเราเท่าไหร่เราก็เลยต้องเอาความวาไรตี้ความสนุกสนานมาเพิ่มกลุ่มฐานคนดูให้เยอะยิ่งขึ้นดังนั้นไม่ต้องแปลกใจไปครับคุณผู้ชม
อ๋อ อืม
โอเคนะฮะก็ติดตามนะฮะ
เริ่มวันที่ 1 มิถุนายนนะฮะ
ครับ
ส่วนรายละเอียดรายการไหนเริ่มกี่โมงเวลาไหนวันไหนเนี่ยเราก็จะมา ย้ำเตือนกันบ่อยๆ
ครับ
นะฮะพอนี่ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมอาทิตย์สุดท้าย
ใช่ครับ
ใช่
อาทิตย์
ก่อนจะเข้านี้ประกาศใช้เดือนมิถุนายน
เดือนมิถุนายนวัน
ครับ
เดือนมิถุนายนนะครับ
ที่1 นะก็คือวันจันทร์นะ
วัน ใช่วันจันทร์แต่วันจันทร์เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์
วันจันทร์ไหน วันจันทร์นี้ด้วยนี่
วันจันทร์นี้นะ
วันจันทร์เป็น
วันจันทร์
วันจันทร์ที่จะถึง
วันหยุดนักขัตฤกษ์
ที่จะถึงนี้แล้วเนี่ย
นี้แล้วนะเพราะนี่อาทิตย์สุดท้ายของเดือนพฤษภา
ใช่แล้วนะฮะ
ครับวันจันทร์เป็นวันหยุดใหญ่ก็อาจจะเลื่อนไปเปลี่ยนวันอังคารครับ
นี่เริ่มเลยนะฮะ อ่ะ